สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเรา Soundproof Brothers นะครับในวันนี้เราก็มีสินค้าตัวใหม่มานำเสนอทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่ในแบรนด์ของ Sony นั่นเองนะครับ ซึ่ง Sony ก็มีสินค้าตัวใหม่มาให้เราได้ทดลองนะครับ แล้วก็ได้เอามารีวิวให้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะตัวนี้เลยนะครับ WF-SP800N ส่วนเจ้านี้นะครับก็เพิ่งมาถึงไม่นานเลยนะฮะ แล้วก็เรียกง่ายว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างใหม่นะฮะ ที่สำคัญคือจะมีเรื่องของฟังก์ชันค่อนข้างเยอะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับ นี่คือตัวกล่องของมันเนาะ เดี๋ยวเรามาแกะมาดูเลยดีกว่านะครับ แกะมาแล้วนะฮะ ก็จะมี starter guide นะครับติดมาด้วย สิ่งที่ได้มาในกล่องนะครับ ก็จะมีตั้งแต่คู่มือนะครับ ซึ่งจะมีหลายภาษาเลยแล้วถึงมีคู่มือภาษาไทยด้วยนะฮะ อยู่ในนี้ มีจุกครับ แล้วก็มีฟินมาให้ด้วย มีสายหนึ่งเส้นนะครับ เป็น Type C to Type A นะครับ แล้วก็คู่มือแบบละเอียดอีกเล่มหนึ่งนะฮะ และนี่คือเจ้าตัวหูฟังนะครับ WF-SP800N เจ้าตัวนี้นะครับเป็นหูฟัง True Wireless นะครับ ตัวล่าสุดเลยนะที่เพิ่งมาอยู่กับเราตอนนี้นะครับ ซึ่งเคสค่อนข้างจะสวยงามนะ ขนาดก็ หนึ่งกำมือพอดีนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยทำออกมาได้ดูเท่ดีนะฮะ ดูทันสมัยดี มีหน้าทัชตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟแสดงสถานะอยู่ตรงบริเวณนี้ ซึ่งภาพรวมก็ออกมาดูดีทีเดียวนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้ แบตเตอรี่ของมันนะครับ เขาบอกว่ามันเล่นได้ 9 ชั่วโมงนะฮะ แล้วก็ยังมีชาร์จต่อจากเคสได้อีก 9 ชั่วโมงเช่นกันเป็น9+9 นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ IPX5 นะครับ ฉะนั้นใส่ออกกำลังกายได้นะครับ โดนน้ำได้ แต่ว่าอย่าลืมเช็ดให้แห้งก่อนเก็บนะครับ อย่าเอาไปแช่น้ำอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ แค่ผ่านเฉยๆนะครับ อย่าถึงขนาดแบบว่าจุ่มลงไปเลยอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ ฉะนั้นต้องระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็เช็ดให้แห้งก่อนใส่เคสด้วยนะครับ เคสไม่ได้กันน้ำนะ ตัวนี้จะมากับตัวรองรับที่เขาเรียกว่า ARC นะครับ ซึ่งออกแบบมาให้มันโค้งและนิ่มนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราสวมใส่ได้โดยที่ไม่หลุดนะครับ ที่สำคัญคือก็จะไม่เจ็บหูด้วยนะครับ โดยการที่ตัวนี้มันทำมาเพื่อรองรับหูของเรานะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ เนี่ย มันจะพอดีเลยนะครับ ตัวนี้จะเชื่อมต่อสัญญาณแบบ Dual นะครับ ฉะนั้นมันจะไม่ใช่การส่งจากหูหนึ่งไปอีกหูหนึ่งนะครับ มันเป็นการยิงสัญญาณตรงเข้าทั้งสองหูเลย ไม่แทบจะไม่มี delay เลยนะครับ ที่สำคัญคือมันทำงานได้รวดเร็วและเชื่อมต่อได้ง่ายนะครับ และตัวนี้นะครับก็ยังมาเหมือนกับถ้าใครจำรุ่นที่แล้วได้นะครับ เจ้า WFXP 700 นะครับ ตัวนั้นนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันที่ติดมาก็คือระบบของ extrabass นะครับซึ่งทำให้เสียงเบสเนี่ยมีพลังและหนักแน่นขึ้นนะครับง่ายๆว่าให้เสียงเบสที่ดีขึ้นนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะมีมาด้วยนะครับ ที่สำคัญคือเจ้าตัวนี้รองรับการใช้งานแอป Headphone Connect นะครับ ซึ่งเป็นแอปของทาง Sony ที่สำคัญคือเราสามารถที่จะปรับแต่งเสียงได้ ฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็น extrabass เนี่ยตัวนี้สามารถที่จะปรับมันได้อีก เผื่อใครที่ไม่ชอบเบสที่หนักเกินไป หรืออยากได้หนักกว่านั้นอีก ก็สามารถที่จะปรับแต่งได้ในแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็มาในสไตล์ของ Sony นะครับก็คือการมี Digital Noise Cancelling นั่นเอง เหมาะสำหรับใครที่ไม่อยากได้ยินเสียงรบกวนอื่นๆมาแทรกระหว่างการฟังเพลงนะครับ หรือใครที่ขึ้นเครื่องบินและอยากได้เสียงเงียบๆ เจ้านี่ก็ถูกทำออกมาเพื่อรองรับเรื่องนั้นนะครับ ที่สำคัญมี Noise Can แล้ว ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่อยากได้ยินเสียงด้านนอกเนาะ เวลาคุยกับคนอื่นแล้วเราไม่อยากถอดหูฟัง เจ้าตัวนี้ก็มีโหมด Ambient ให้ด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถฟังเสียงจากภายนอกได้โดยไม่ต้องถอดหูเนาะ ต่อมาครับระบบที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งของมันคือ Adaptive Sound Control นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะทำให้หูฟังเนี่ยนะครับ มันมีฟังก์ชันพิเศษ แต่เราต้องมีแอป ด้วยนะฮะทำงานคู่กัน ก็คือเรียกง่ายว่าเจ้าตัวเนี้ย มันจะสามารถจดจำนะครับ อัตโนมัติเลยว่าเรากำลังทำกิจกรรมอะไร และเสียงควรจะเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งมันจะปรับให้เราตามนั้นเลย อย่างถ้าท่านวิ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะตรวจจับว่าเดี๋ยวนี้วิ่งอยู่นะครับ เสียงที่ออกมาก็ควรเป็นลักษณะไหนอะไรยังไงนะครับ ซึ่งทำงานคู่กับแอปพลิเคชันนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ตัวนี้รองรับระบบ touch นะครับ ก็จะ touch ที่บริเวณตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถโทรเข้าโทรออกรับสายได้ปกตินะครับ ที่สำคัญคือเขาก็ยืนยันว่าตัวนี้ให้เสียงที่ชัดและเคลียร์มากในการพูดคุยนะครับ และระบบสำคัญนะครับที่มีมากับ Sony ในหลาย ๆ ตัวก็คือ ซึ่งมีฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่มาด้วยกันกับเจ้า Sony นะครับซึ่งติดมากับหลาย ๆ รุ่นเนาะก็คือเจ้าตัว 360 Reality Audio นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเป็นระบบที่เขาทำมาเพื่อทำให้เสียงเนี่ยนะครับเป็นแบบ 360 องศา แล้วก็แสดงผลเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราดูไลฟ์สดหรืองานคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกได้ว่าเลยว่าเหมือนเราอยู่ในงานคอนเสิร์ตนั้นจริง ๆ เลย ซึ่งการทำงานก็ปรับแต่งได้เช่นกันนะครับ โดยผ่านแอปพลิเคชัน Headphone Connect นั่นเอง เจ้าตัวนี้นะครับ ถ้าลองฟังโดยที่ไม่ได้ต่อผ่านแอปพลิเคชันนะครับ สิ่งที่ท่านเจอเนี่ยอาจจะตกใจนิดนึงก็คือ ถ้าเราต่อไปแล้วครั้งแรกนะครับแล้วเอามาฟังเสียงจะค่อนข้างเบา โดยที่เจ้าตัวนี้มันไม่ได้มีการคำสั่ง touch screen ที่ช่วยในการเพิ่มลดเสียงนะครับ แต่สามารถตั้งค่าต่างๆ ได้ในแอปพลิเคชันนะครับฉะนั้นแนะนำว่าถ้าจะเล่นตัวนี้แนะนำให้โหลดแอปพลิเคชันก่อน เพื่อที่จะได้สามารถใช้งานฟังก์ชันของเขาได้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็เสียงที่ได้นะครับก็จะดีขึ้นด้วย เพราะระบบ extrabass หรือ 360 Reality Audio ก็จะทำงานกับแอปพลิเคชันเช่นกันนะครับ ฉะนั้นเรื่องของเสียงเจ้าตัวนี้สามารถปรับแต่งได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ปรับแต่งเลยสิ่งที่เราได้นะครับเท่าที่ฟังเนี่ยก็คืออย่างที่บอกครับตัวนี้มาพร้อมกับ extrabass เสียงเบสค่อนข้างชัดนะครับ ส่วนเสียงอื่นๆเนี่ยก็มาตามมาแต่ว่าอย่างที่บอก ต้องทำใจเรื่อง volume ครั้งแรกที่ต่อนิดหนึ่งแต่ถ้ามีแอปพลิเคชันแล้วช่วยได้เยอะมาก และนี่คือทั้งหมดของเจ้า Sony นะครับ WF-SP800N ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นหูฟังที่ให้ฟังก์ชันมาเยอะมากนะครับ แล้วก็การทำงานที่รองรับในหลาย ๆ รูปแบบนะครับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นหูฟัง True Wireless อีกตัวที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับในรอบนี้เนาะสำหรับใครสนใจสินค้าตัวไหนนะฮะสามารถติดต่อเราได้ที่ลิงก์ที่เราทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับ ส่วนใครที่ชอบนะครับหรือถูกใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ ๆ จากเราครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ